ก็นะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็เจอเกียร์ทั้งสองคนนะครับมันเป็นคือมันเป็นบั๊ก
ไปตบตบตบกูเลยตบกูเลยจะไปด่ามันตบตบตบกูตบกูไปด่ามัน
เออในตอนนี้นะครับผม แต่ว่าบั๊กของห้องในตอนนี้นะครับ
กูเลยสัตว์นะไอ้เหี้ย
ก็ มันทำความเดือดร้อนใช่ไหมครับเราก็มา
ชนะห้าร้อยแพ้สี่ร้อย
มามันมันก็คือมันทำความเดือดร้อนครับแต่ว่าผมบอกให้มันหยุดมันก็ไม่หยุดอ่ะเออ เออดูเกงในแม่งดิ เออนั่นน่ะ เออนั่นน่ะดูเกงในแม่ง
นี่ทำเงียบทำเงียบเงียบหาพ่อแม่มึงไงสัตว์ฮะไอ้เหี้ยชนะห้าร้อยแพ้สี่ร้อยอย่ามาพูดเลยเด็กน้อยไอ้เหี้ย
อุ้ยเสียงเด็กน้อยมาก หรอครับหรอครับ
กะโหลกไอ้สัตว์
อุ้ยยังกับมึงเก่งอ่ะยังกับมึงเก่งอ่ะ
ทำมึงเล่นไงมึงสอนกูหน่อยมึงสอนกูหน่อยดิ
กูไม่ได้บอกว่าพวกกูเก่งตรงไหนพวก
สอนหน่อย
ไหนดูตัวดิ
กูก็เข้ามาเล่นเฉยๆไม่เหมือนมึงเหี้ยเข้ามาเล่นเหี้ยเอาจริงเอาจังแล้วแต่ยัง
สอนหน่อยสอนหน่อย
โอ้โห
จะเอาถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมึงบ้าปะเนี่ยโอ้
กระจอกปะปั๊มแน่เลยว่าเงี้ยโอ้โหไม่เชื่อ
เอ เน่เน่สัตว์เออ
กะโหลกกะลาไอ้เหี้ย
นะครับ
เออสัตว์แม่มีการบอกว่าแต้มยังไม่แซงทำไมกูต้องเอาแต้มอ่ะกูไม่เล่นเล่นเน้นแต้มกูไม่เล่นเน้นหาควาย
อะไรครับอะไรครับ วายโดนแล้ววา
เออ
ทำไมกูต้องโดน
ยวาย
ไอ้เหี้ย
อะไรอะอะไรอะทำไมอะกูเล่นเอาแต้มเอ้ยกูเล่นกูไม่ได้เอาแต้มอย่างมึงนี่เนี่ยกูไม่เล่นเอาหาไม่เหมือนมึงไอ้ควายต้องเอาแต้มมึงบ้าแหละไอ้สัตว์ไม่เด็กเดียว
วายโดนเลย ว้าย
เหี้ย เด็กน้อยเหี้ยบ้าเติมไอ้สัตว์ชนะห้าร้อยแพ้สี่ร้อยสงสัยเล่นในมัมมี่ไอ้สัตว์
ว้าย เอาเทพไงเทพไงเออมันเทพไง
กะโหลกกะลาเหี้ย
ไม่ต้องชมก็ได้นะ
เด็กบ้าเติมไอ้สัตว์
ไม่ต้องชมก็ได้นะครับ
เหี้ย มึงอ่ะพวกมึงอ่ะใต้ตีนมากว่ะไอ้เหี้ยชนะห้าร้อยแพ้สี่ร้อยมึงเล่นไงวะชนะห้าร้อย
มันไก่มันไก่มันไก่มันอ่อนไอ้เหี้ยกะโหลกกะลาปลาป่องไอ้สัตว์พูดมาปากเหม็นเหี้ยขนาดแปลงมันไม่แปลงเลยเหี้ยตื่นเช้ามามาขโมยเงินแม่ไม่เหี้ยไปเล่นเกมบ้าหรือเปล่าแต่มันบ้าอะไรเหี้ย
ไม่ต้องชมก็ได้นะไม่ต้องชมก็ได้ โอ้ยร้องเลย
ไอ้ควายร้องพ่อเด็กเสี่ยว
โอ้โห ก็แค่ปืนแค่ปืนแจกว่ะ
ได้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 เออขอบคุณครับไม่ต้องชมไม่ต้องชมไม่ต้องชม
เล่นยังไงวะไอ้สัตว์ชนะห้าร้อยแพ้สี่ร้อย
ไอ้คนเก่ง
ยังไม่โหดจังเลยโหดจุง
ว้ายปืนโอ้โหปืนปืนกระหลัวมากโอ้
โหดมากๆเลยเหี้ย
ทำไมทำไมทำไมกูกูไม่ได้บ้าเติมอย่างมึงนี่อุ้ยมีเอ็กซ์เป็นโชว์ทำเป็นโชว์
คนโหดคนโหด
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะกูทำเก่งกูได้
กูไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่จำเป็น ไม่จำเป็นเลยแบบ
กู
เด็ก
ไม่จำเป็น
เรียนเก่ง
บ้าเติมไหมสัตว์
ไม่ต้องแบบโอ้โหมีเอ็กซ์เป็นโชว์โอ้โห
กูได้นะกูทำเก่งกูได้ได้มาทำไมอ่ะเออเออ
ทำไมโชว์เหรอโชว์เหรอแต่เป็นมีเอ็กซ์เป็น
อย่าไปคุยมันไอ้เหี้ยมัน
ไม่บอก
โชว์
เด็กบ้าเติมไหมสัตว์
โอ้โหไอ้กะโหลกกะลามีเอ็กซ์ก็แค่นั้นแหละฝีมือก็มีอยู่แค่นี้แหละแบบ
เรียกกะโหลกอะไรเด็กน้อยไอ้เหี้ย
เอ้าก็มีให้ได้ก็มีให้ได้ดิเอากะโหลกกะลาก็
จริง
แหมสัตว์พอ
ทำไมควายกู
มีให้ได้ดิ
เจอ
ต้องมีกูไม่กูไม่จำเป็นต้องเอาเลยเหี้ยกูไม่รู้จะเอาไปทำอะไรมีมีถึงมีไปก็ไม่รวยสัตว์ไอ้มันรวยปะล่ะมีไปอ่ะ
ไม่ไม่มีแล้วอย่ามาพูด หมดอายุหมดอายุไปแล้วอะดิ
เออ
เออ
มันมีไปมันรวยปะล่ะมันรวยปะล่ะทั้งมีไปอ่ะมึงบ้าปะเนี่ยโอ้ยยัง
สัตว์
โอ้ย
ไม่มีเอ็กซ์ทำเป็นโชว์ทำเป็นโชว์
โอ้ไม่ดีนะ
แหมทำเป็นโชว์
เออทำโชว์ไอ้สัตว์ทำ
หนูไม่ดีนะหนู
ไอ้สัตว์ทำเป็นโชว์ทำอ๋อทำ
โชว์
ไก่ไก่ทั้งสองตัวนั่นแหละ
เป็นโชว์สาวเว้ยโชว์สาวเว้ยแบบเออกูมีเอ็กซ์กูรวย
โชว์สาวไอ้สัตว์เด็กน้อย
ไก่ทั้งสองตัวนั่นแหละ
กูรวยเหี้ยกูรวยกูเติมโค้ดเอากูรวยเว้ยไอ้เหี้ยกูบ้าอะไร
ไก่ทั้งสองตัวเลยว่ะโอ้โห
อะไรนะเด็กเด็กเด็กเติมโค้ด
เออ
เด็กเติมโค้ดโอ้ยเหี้ยกะโหลกกะลาไอ้สัตว์เด็กเติมโค้ด
เออ
เอ้าทำไม
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อ่ะ
ไอเด็กเติมโค้ดแหมเขาบอกว่าเขาบอกมีการบอกจนจนเลย
กู กูเก่งไงเก่งไงกูไม่ใช่โปรโมชั่นหน้าเว็บว่ะ
ที่นี่เติมคุณนึกว่าเติมเงินนึกว่าเติม
เออ
จี พี เติมโค้ดไอ้สั ไอเด็กน้อยไอ้เหี้ยเติมโค้ด
โอ้ยที พีกูก็เติมแม่ดราก้อน
ไอ้เหี้ย ไม่มา
ตลก
พาวเวอร์กูก็มีว่ะซีรีส์อ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอเด็กเติมโค้ดไอสัตว์ไอ้เหี้ย
ไอเด็กไอเด็กบั๊กไอเด็กบั๊กกากไอเด็ก
แหมไอสัตว์กูละขำไอ้เหี้ย
ไอเด็กบั๊กไอเด็กบั๊ก
กูว่าแล้วทำไมชนะห้าร้อยแพ้สี่ร้อยไอ้เหี้ยเด็กโปกไอ้เหี้ย
เออ ที่มันก็เล่นโง่ๆอย่างนี้เอง
เอาไอเด็กบั๊ก
ไอ้โง่ไอ้เหี้ย
นี้
อยู่แคนที่อะไรบีบีพีที่อะไรเฟมิลี่กะโหลกไอ้สัตว์ไม่ทั้งแคนเลย
ไอเด็กบั๊ก ไอเด็กบั๊กอย่าพูดมากเด็กบั๊ก โอ้ไม่ดีนะเด็กบั๊กอย่าพูดมาก
เหี้ยกะโหลกไอ้สัตว์
โอ้เด็กบั๊กเด็กบั๊กน่าสงสารว่ะเด็ก
ยามาเลยทั้งแคนมึงไหนเหี้ย แคนกะโหลกกะลาไอ้สัตว์
ไม่มีของไม่มีของก็เพิ่งบั๊กโอ้โห
เหี้ยใครว่าหัวแคนไอ้สัตว์ เอ๊ะแม่อยากเจอจุงเบย
เอ้า ใครปะล่ะกูนี่แหละ
เนี่ยลูกแคนยังลาวขนาดนี้ไอ้เหี้ย
เอ้ากูนี่แหละหัวแคนทำไม
ไอ้สัตว์หัวแคนจะขนาดไหนเนี่ย
ก็กูนี่แหละหัว
ไอ้ควยไอ้สัตว์
ทำไมอ่ะเด็กน้อย
แหมอยากดังอยากดังพ่อมึงไงสัตว์ไม่ใช่มึงไงสัตว์อยากดังแหมบ้าเติม
หัวหน้าแคนเว้ยมันเป็นหัวหน้าแคนเว้ยเฮ้ยหัวหน้าแคนเว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวหน้าแคนสวัสดีครับหัวหน้าแคนหัวหน้าแคนยังกะโหลกขนาดนี้
เดี๋ยวก็รู้ว่าดังไม่ดังเดี๋ยว
หัวหน้าแคนเว้ย
โอ้หัวหน้าแคนยังกะโห้ลกขนาดนี้อ่ะมึงคิดดูดิ
ก็รู เอาเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวได้ลง
สัตว์
YouTube อยู่แล้วไม่ต้องห่วง
หัวหน้าแคนยังกะโหลกขนาดนี้มึงคิดดูดิไอ้สัตว์
กูกูเป็นคนดังมึงไม่เข้าใจทำไมอ่ะ
หัวหน้าแคนอุ้ยหัวหน้าแคนอุ้ย
ทำไมอ่ะคนติดตามกูตั้งเยอะ
หัวหน้าแคนอุ้ยหัวหน้าแคนโอ้ยหัวหน้าแคน
ว้ายโดนโดนแล้ว โดนก่อนกูหน่อยหน้า
หัวหน้าแคนเว้ยเฮ้ยหัวหน้าแคนหัวหน้าแคนเว้ยเฮ้ยหัวหน้าแคน เด็กเติมโค้ดด้วย เตี้ยเด็กเห่ออย่าเห่ออีเอ็กไอ้สัตว์
อ่าอย่างน้อยกูอย่างน้อยอย่างน้อยกูก็เก่งมึงแล้วกัน
ไม่มันเห่อมันเห่อมันกำลังเห่ออยู่ ว้าว
มันสู้ไม่ได้อ่ะ กูไม่ยอมกูไม่ยอมหรอก
กูไม่ด่าเลยเว้ยไม่อยู่ดีมาด่าเขาก่อนเฮียบ้าบอคอแตกอะสัตว์
บั๊กออกห้องเว้ยบั๊กออกห้อง ทำระบบรวน
ไอ้ร้องร้องร้อง
ทำระบบรวน
เฮียเสี่ยวเสี่ยวไอ้สัตว์เสี่ยวร้องเว้ยเฮ้ย
เตรียมตั้งนานละ ก็ยังไม่เลิก
หวยเด็กเติมโค้ดกระโปงไอ้สัตว์เหี้ยไอ้ลาวกาวไอ้สัตว์ กูนึกว่าเติม
อะไรกูเตือนแล้วกูเตือนแล้วเตือนแล้ว
เหี้ยเติมเติมเติมอะไรเติมโค้ดกะโหลกกะลาวอ่ะมึงไงเหี้ยเด็กน้อย
มันบ้าบ้าบอๆไม่เต็มก็งี้แหละเว้ยเฮีย
ไอเด็กเติมโค้ดไอ้สัตว์
จริง ไอ้สัตว์
เนี่ยไอเด็กเติมโค้ด
มาเป็นเติมแล้วมาโชว์เว้ยเฮ้ย
อุ้ย โชว์โชว์โชว์รวยรวย
แบบโชว์โชว์สาวโชว์สาวโชว์ว่าเออเฮ้ยกูมีเอ็กเว้ย
นะครับ
รวยรวย
กูรวยกูเก่งเว้ยใครย้ายกูมาเลยโอ้โหไม่จำเป็นเลยอ่ะ
นึกว่ารวยทีพีเว้ยรวยรวยโค้ดไอ้สัตว์เหี้ย
ไอ้เหี้ยจริง
เออมันไม่เลิกไง
รวยโค้ด
เด็กเอาโค้เลยอะเด็กเด็กเด็ก
รวยโค้ดรวยโค้ดรวยโค้ดเด็กเด็ก
เรียกง่ายๆอ่ะเออจริง
เด็กรวยโค้ด
ยังไงก็ให้
เด็กรวยโค้ดเด็กรวยโค้ด เด็กรวยโค้ดเลย
เอา
เดี๋ยวระบบรวนเออกูบอกเป็นชาติท่านผู้ชมอะผมบอกมันเป็นชาติแล้วนะว่าเออเนี่ยถ้าเกิด บั๊กเข้าออกเข้าออกเนี่ยเดี๋ยวระบบมันจะรวนมันก็ยังไม่เลิกนะผมเตือนมันประมาณสี่ห้าตาแล้วนะ เออ นี่เลยครับ ฝากถึงเกียร์ไม่ช็อตเรื่องบั๊กพวกนี้ด้วยนะครับผมให้แก้ไขอย่างด่วนครับไม่งั้นมันจะสร้างความเสียหายนะครับผม นี่เลย ไอ ดี ห้าสามเก้าเก้าสามสี่แปด นี่นะครับ คนแรกนะ นี่ครับ แล้วก็คนที่สองนะครับผมก็ คนนี้นะครับ
โอ้ยเด็กบ้าโค้ดไอ้สัตว์ไอ้เด็กบ้าโค้ด
นี่นะครับ
วายมัวแต่พิมพ์ไอ้สัตว์ไอ้เด็กบ้าโค้ดไอ้เหี้ย
ไอดีห้าเจ็ดสองหนึ่งสองเก้าหกเก้านะครับ
มัวแต่พิมพ์เอามัวแต่พิมพ์เอาพิมพ์พิมพ์น้ำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไอ้เด็กบ้าโค้ดตลกไอ้เหี้ย
ตามนี้นะครับ ตามนี้นะครับผม ก็
เออไอ้เด็กโค้ดไอ้ควายไอ้เหี้ยพิมพ์พิมพ์พิมพ์นักเลงคีย์บอร์ด
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดจบ เกมนี้มันจะหนีไปหรือเปล่านะครับ
นักเลงคีย์บอร์ดนักเลงคีย์บอร์ด นักเลงคีย์บอร์ดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย นักเลงคีย์บอร์ดไอ้สัตว์ มึงอะสู้ไม่ได้พิมพ์ไงไอ้ควาย ไอ้เหี้ยมึงอะสู้ไม่ได้มึงเลยพิมพ์ไง
อย่างไรครับแม่ผมยังพูดเลยนะว่าเออเนี่ยว่าเด็กเดี๋ยวนี้มันพูดจาไม่ดีนะครับ
เอามันก็เรื่องของแม่มึงดิแม่มึงยังพูดจาไม่ดีเลยกับพ่อมึงอะไอ้สัตว์ที่พ่อมึงไปแดกเหล้าอะแล้วแม่มึงไปตบพ่อมึงอะ
เอาละครับ
ควาย
ดูไว้นะครับท่านผู้ชม ดูไว้นะครับท่านผู้ชม ว่า เด็กเล็กๆสมัยนี้ จังไรแค่ไหนนะครับ หวังว่าลูกหลาน
ไอ้สัตว์
โตไปลูกหลานจะไม่
มึงไปเอาแม่มึงมาคุยดิมึงไปเอาแม่มึงมาคุยดิ
จะไม่มีเป็นแบบนี้อีกนะครับผม
ไปเอาแม่คุยมึงไปเอาแม่มึงมาคุยดิ
และผมก็ได้ที่หนึ่งของห้องด้วยนะครับอ่าก็เล่นด้วยฝีมือสโก้นะครับ
เอาแล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะแล้วแม่มึงได้ที่หนึ่งของห้องมาล่ะแม่มึงได้ที่หนึ่งของห้องมาล่ะ
เอ้ากูไม่ได้พูดให้มึงฟังเออ
เอาก็เรื่องของมึงดิก็เรื่องของมึงดิไอ้สัตว์ก็กูได้ยินไงควายไอ้เด็กเติมโป๊ด
เสือกเสือกเอ้า ทำไมอ่ะก็เรื่องกูเออกูเรื่องกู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 ก็จะพูดทำไมอ่ะ
อะไรอะไรอะไรอุ้ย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 ร้องร้องหัวร้อนหัวร้อนไอ้ควายหัวร้อนไอ้สัตว์ไอ้เด็กเติมโป๊ดไอ้เหี้ย
อ่าถ่ายแล้วนะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเป็นคนตัดสินนะครับผมว่า
ไอ้เด็กเติมโป๊ดไอ้เด็กเติมโป๊ด
ใครเป็นคน
ตัดสินก็เรื่องของมึงเนี่ยเอาถ่ายถ่ายไปเลยอุ้ยเยอะอยากดังอยากดังจังเลยอ่ะอยากดังจังเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก็รู้อุ้ยเดี๋ยวก็รู้
ปากกันแน่นะครับ ก็เดี๋ยวก็รู้นะครับ เดี๋ยวก็รู้นะ
อุ้ยอุ้ยถ่ายไปเยอะถ่ายไปเยอะ
ดังในทางที่ดีมันไม่น่าภูมิใจนะครับผม
อยากดังพอดีเลยอ่ะ
ของผมก็เป็น channel ที่
อยากดังจังเลยอ่ะ
ดังเหมือนกันนะ
มึงถ่ายไปให้แม่มึงดูเหรอมึงถ่ายไปให้แม่มึงดูเหรอ
เออมันก็มาพันกว่า subscribe แล้วตอนนี้นะ
มึงถ่ายไปให้แม่มึงดูเหรอวะ มึงถ่ายไปให้แม่มึงดูเหรอวะ
เออไม่ใช่เด็กกระโปกเล่นอย่างเดียวนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อมึงถ่ายไปให้แม่มึงดู
เออผมก็เล่นของผมมานานเหมือนกัน
อ๋อมึงถ่ายไปให้แม่มึงดูอ๋ออ๋อก็เรื่องของมึงดิ
เออไม่ใช่เด็กกระโปกที่เล่นอย่างเดียวด่าคนเป็นอย่างเดียวไม่มี channel เป็นของตัวเอง
เออก็เรื่องของมึงดิ หาไงแค่นั้นเอาแล้วไงอ่ะ
ไม่มี intro ไม่มีอะไรเลย
อ๋อเล่นเล่นเล่นมานานเล่นมานานเล่นมานานชนะห้าร้อยแพ้สี่ร้อยไอ้ควายเหี้ย
ใช่ไหม ใช่ไหมเออ
แหมแพ้แพ้สี่ร้อยชนะห้าร้อย
หุบปากไปซะทำได้แค่นั้นน่ะ โอเคนะครับ
ไอ้ควายมึงอะพวกกากไอ้สัตว์
โอเคครับก็เจอเด็กกระโปกคนนึงนะครับปากดีมากครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ
แคนแฟมิลี่ที่อะไรกะโหลก เด็กกระโปรงที่อะไรแคน
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าเด็กเดี๋ยวนี้มันเหี้ยจริงๆนะครับ ตอนนี้นะครับก็มันก็ยังปากดีอยู่นะ ละครับละครับ ละครับละครับ ได้ครับ มันทะมันมากวนตีนผมอย่างนี้ครับ รออะไรครับ จัดลำโพงเลย งานนะ โอเคนะครับ พอตัวผมมันเห็นมันเงียบนะครับ เราจะไม่เอาเรื่องแล้วกัน เดี๋ยวอีกคนหนึ่งผมจัดการก่อนนะครับ เดี๋ยวรู้เลยนะครับ เออยังมันยังไม่จบละครับผม เอาละครับ เดี๋ยวผมจะทำการอย่างนี้เลยแล้วกันนะ Copy nickname นะครับ แล้วก็ผมจะใช้อะไรดีล่ะ ลำโพงใหญ่เต็มจอแล้วกันเนาะ ใช้เงินโดยตรงเลยเนาะ โอเคนะครับ งอ งอ <laughs> โคตรสะใจเลย หนีไปแล้ว หนีไปแล้ว เอ้ย มันยังไม่จบเลย จะหนีไปไหนเล่า หนีหลา เด็กน้อยด่าแล้วหนี โอเคครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผม ใครที่ชอบนะครับอย่าลืมจะกดไลค์และกดแชร์นะครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่สุดวิสัยมากครับผม เจอเด็กเหี้ยสอง เด็กเหี้ยคนหนึ่งคนผู้ใหญ่เหี้ยคนหนึ่งนะ เสียงคนหนึ่งก็เด็กเด็กอันนี้ก็แบบ ปากดีมากครับผม แล้วก็ อีกอย่างนะครับ ก็คือคนโตนะครับ เอาละครับ ผมจะไม่แบ็คลิสต์มันนะ เพราะผมมีจรรยาบรรณพอนะครับ ดูซิว่ามันจะมาตามคำพูดของผมไหมนะ อ่ะ ดูสักแป๊บหนึ่งอ่ะ ผมว่าผมถูกนะ ผม ผมบอกแล้วนะ ผมเตือนมันหลายรอบแล้ว ว่า เออ การเข้าออกเข้าออกเนี่ย มันทำให้ระบบรวน เออ เนี่ย ป๊อต ป๊อต โอเคครับ ก็ Channel ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ เหรอครับ เผอิญผม ผม ผมเรียนเก่งนะ ไม่ ได้เหมือน เด็กกระจอก มึงอะ อยู่อนุบาลอะไร มึงอะอนุบาลอะไร โอ้ เอาละครับ ท่านผู้ชม อ่า สำหรับใครที่จะเข้าแคนผมนะครับ จำ จำมันไว้ให้ดีนะครับ จำมันไว้ให้ดีนะครับ แอดแม่งเลย เอ้ย แบ็คลิสต์ อ่า เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ อ่า ก็ไปกันหมดแล้วนะสำหรับ คุณที่ติดตามช anel ผม กากจุง ผมกับแบ็คลิสต์ไปเรียบร้อย ตอนแรกว่าจะ add เพื่อนลืมไปมันแบ็คลิสต์นี่หว่า มันเอาออกได้ไหมอ่ะ โอเค ก็ใครที่ชอบนะครับ ก็ลืม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครผิดใครถูกนะครับ ผมให้ท่านผู้ชมคนตัดสินนะ ถ้าผมผิด ผมจะมาทำคลิปขอโทษมันนะครับ แต่ถ้าเกิดผมถูก โอเคครับ มันเป็นสิ่งที่ถูกแล้วใช่ไหม แต่ผมว่าผมถูกนะ ผมเตือนมันแล้ว และมันมีผลกระทบไง คือถ้าเกิดมันมีผลกระทบผมด่าเนี่ย เออ มัน คือผมจะไม่พูดเลย ถ้าเกิดมันมีผลกระทบ ผลกระทบของมันก็คือ แป๊บแป๊บ แป๊บนะพิมพ์ก่อน คือผลกระทบของมันก็คือแบบ มันทำให้ระบบรวนนะครับ คือการเข้าออกเข้าออกบ่อยๆเนี่ย มันจะทำให้ระบบรวน และ มันจะจบเกมทันที อย่างที่เคยเป็นบ่อยๆนะครับผม นี่คืออย่างแรกนะครับ สองคือการทำให้มัมมี่เหนื่อยครับ ต่อการที่มันต้องมาวิ่งไล่ตบนะครับผม เพราะ ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะจบนะครับ แต่มันไม่จบไง เออ มันมา มันเข้ามาอย่างเงี้ย นะครับผม สามครับ คือการที่เถียงครับ ผิด รู้ว่าตัวเองผิดนะครับ แต่ยังเถียงหน้าด้านครับผม นี่ครับ ที่ผม จะพูดถึงนะครับ อ่ะ แต่ถ้าเกิดผมผิดผมจะทำคลิปขอทำคลิปขอโทษนะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ เม้นใต้คลิปเลยนะครับ ว่าคิดยังไงนะครับ กับ การกระทำของผมว่ามันถูกหรือผิดครับ ผิดเม้นว่าผิดนะครับ เออว่าพี่ผิดนะครับ ควรขอโทษเขา ผมจะได้ทำคลิปขอโทษ แต่ถ้าเกิดผมถูก ก็บอกถูกนะครับ ผมจะได้ดำเนินการขั้นต่อไปก็คือลองถาม call center ดูนะ ว่ากรณีนี้มันสามารถแบนได้หรือไม่นะครับ แต่ถ้าเกิดแบนได้ ผมมาแจ้งไปทันทีนะครับผม โอเคครับ พูดมานานนานนะ โอเค ก็ขอโทษที่ทำให้ คลิปนานมากนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ใครที่ชอบนะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์และกดแชร์นะครับผม ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ